สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยพบกับอาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์นะคะสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะหลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าการบริจาคโลหิตมีประโยชน์ในเรื่องของการได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่ต้องการเลือดเพื่อรักษาแต่นอกจากได้อิ่มอกอิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วการบริจาคโลหิตยังมีข้อมูลที่น่าสนใจที่ทุกคนอาจไม่เคยรู้นะคะเรามาดูกันนะคะใครที่คิดว่าเห็นคนไปบริจาคเลือดกันหลายคนคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วขอบอกเลยว่าคิดผิดแล้วค่ะปัจจุบันมีความต้องการในการใช้เลือดในแต่ละวันสูงถึง 7,000 ยูนิตแต่ตอนนี้เลือดที่รับบริจาคได้มาเพียง45%ต่อวันก็ประมาณ 3,000 กว่ายูนิตเองนะคะเลือดที่เราบริจาคไปในแต่ละครั้งสามารถแยกออกมาใช้งานได้หลายส่วนทั้งเกล็ดเลือดพลาสมาและเม็ดโลหิตแดงซึ่งไม่ได้ใช้เลือดเพื่อการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยแต่เพียงอย่างเดียวนะคะแต่ถึงอย่างไรผู้ป่วยที่ต้องใช้เลือดมากที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นพวกกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดใหญ่หรือท่านที่ประสบอุบัติเหตุแล้วประเทศเราเนี่ยก็มีการประสบอุบัติเหตุกันบ่อยครั้งนะคะการบริจาคเลือดช่วยกระตุ้นในการทำงานของไขกระดูก ให้สร้างเม็ดโลหิตใหม่ๆที่มีคุณภาพมาหมุนเวียนใช้บำรุงร่างกายเป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดเก่าเลือดใหม่ได้อย่างมีประโยชน์และปลอดภัยที่สุดเมื่อเราได้เปลี่ยนถ่ายโลหิตเก่าใหม่แล้วจะส่งผลให้เลือดใหม่ที่ไปหล่อเลี้ยงตามร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นผิวพรรณจะเปล่งปลั่งสดใสยิ่งขึ้นนะหน้าเรียกว่ามีออร่าเลยอะค่ะนะคะหากคุณตั้งใจจะบริจาคเลือดเป็นประจำตามที่สภากาชาดแนะนำนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงตลอดเวลาต้องระวังเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนนะคะพักผ่อนก็คือไม่ให้เครียดการที่ไม่เครียดก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีไปโดยธรรมชาตินั่นเองเมื่อร่างกายแข็งแรงก็ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะคะโดยเฉพาะโรคที่ใครๆกลัวนะคะอย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะซึ่งคนที่บริจาคเลือดเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคร้ายอย่างมะเร็งเนี่ยน้อยกว่าคนที่ไม่เคยบริจาคเลือดด้วยนะคะสุขภาพจิตดีตามไปด้วยเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่นมันเป็นความสุขใจอิ่มเอมใจแล้วก็จะส่งผลต่อจิตใจของเราที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีค่านะคะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ทำอะไรดีๆเพื่อสังคม ลดความเสี่ยงจากโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ เราสามารถบริจาคโลหิตเนี่ยได้สูงสุด 4 ครั้งต่อปีนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ร่างกายได้รับอันตรายใดๆ กรุ๊ปเลือด ที่ต้องการมากที่สุดนะปัจจุบันนี้จะเป็นกรุ๊ป AB ตามมาด้วยกรุ๊ป A กรุ๊ป B และกรุ๊ป O ตามสัดส่วนของประชากรในประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นท่านฟังเคยได้ยินกรุ๊ปเลือดแบบ negative ไหมคะ หากใครที่มีกรุ๊ปเลือด RH negative หมายความว่าเลือดของคุณนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยจะมีไม่ได้ เราเรียกเป็นหมู่โลหิตนี้ว่าเป็น RH negative ส่วนใหญ่คนไทยจะมีหมู่เลือดเป็น RH positive คือบวกนะคะ แต่จะพบ RH negative มากขึ้นในชาวต่างชาติ มีคำว่า RH นำหน้านะคะ ใครที่รู้ตัวหรือรู้จักคนที่มีหมู่โลหิต RH negative เนี่ยชวนไปบริจาคเลือดด้วยกันเลยนะคะด่วนๆเลย เพราะว่ากรุ๊ปเลือดนี้เนี่ยถือเป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากและพิเศษมากจริงๆ ก็เคยได้ข้อมูลมาว่าคนที่จะเป็น RH negative เนี่ยจะมีประมาณ 1 คนใน 1,000 คน เพราะนั้นก็คือจะหายากก็จะตั้งเป็นกลุ่มพิเศษขึ้นมานะ เวลามีความต้องการในสภากาชาดจะโทรถึงกลุ่มเหล่านี้เลย ว่าขอบริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วยนะคะ ประมาณนี้กระซิบหนึ่งนะคะ ผู้ดำเนินรายการก็มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปนี้ค่ะ ARS negative ก็ไม่ทราบว่ามีเชื้อต่างชาติตรงไหนอยู่นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่มาฝากกัน ตอนนี้วิธีการตรวจสอบง่ายๆว่าเราบริจาคเลือดได้ไหม หลายๆคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ เราบริจาคเลือดได้ไหม เราเลือดจางหรือเปล่า เราอายุได้ไหม อายุถึงไหมที่จะบริจาค น้ำหนักเราได้ไหม เรามาดูนะคะ อายุที่จะบริจาคโลหิตได้ก็คือ 17-70 ปีบริบูรณ์ น้ำหนักต้องเกิน 45 กิโลกรัม นอนพักผ่อนนะคะ เกิน 6 ชั่วโมงก่อนที่จะไปบริจาค สภาพร่างกายต้องสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เป็นไข้หวัด ไม่มีอาการท้องเสียท้องร่วงใน 7 วันที่ผ่านมา แล้วก็ต้องหยุดทานยาทุกอย่างมาแล้วนะคะ 7 วัน ไม่เป็นโรคต่างๆนะคะ ตามนี้นะคะ โรคหอบหืด โรคผิวหนังเรื้อรัง โรควัณโรค หรือภูมิแพ้อื่นๆ ไม่มีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจ ตับ ไต หรือไทรอยด์ หรือโรคที่เกี่ยวกับเลือดนะคะ ถ้ากรณีทำฟันไปนะคะ ควรที่จะทิ้งระยะก่อนไปบริจาคเลือดอย่างน้อย 3 วัน หลังจากที่ท่านทำฟันนะคะ หากเคยได้รับการผ่าตัดใหญ่ ต้องให้เกิน 6 เดือนนะคะ ผ่าตัดเล็กเนี่ยต้องเกิน 1 เดือน แล้วก็ต้องเป็นคนไม่มีประวัติด้านยาเสพติด ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่เจาะหูนะหรือสัก หรือลบรอยสัก หรือฝังเข็มเนี่ยก็ต้องให้เกิน 1 ปี ไปเจาะหูมา ไปสักมา หรือไปลบรอยสักมานะคะ หรือไปทำการฝังเข็มมา ก็ต้องเว้นระยะให้ 1 ปีไปแล้วนะคะ ถึงจะบริจาคโลหิตได้ หากเคยเป็นไข้มาลาเรียต้องเว้น3ปีเลยนะคะหากเคยเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการติดต่อโรคมาลาเรียก็ต้องเว้น1ปีนะคะหากเคยเป็นไข้เนี่ย3แต่ถ้าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเพียง1ปีนะคะก็บริจาคได้ไม่ได้รับวัคซีนใดๆภายใน14วัน เลี่ยงอาหารไขมันสูงน้ำตาลสูงทุกชนิดและงดสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย24ชั่วโมงก่อนบริจาคโลหิตเลี่ยงนะคะแล้วงดนะ ก่อน24ชั่วโมงที่จะ ไปบริจาคนะคะ แต่สามารถทานอาหารก่อนไปบริจาคเลือดตามปกติดื่มน้ำมากๆป้องกันอาการวิงเวียนศีรษะเราเห็นเวลาเข้าไปบริจาคก็จะมีน้ำให้ดื่มนะคะแล้วก็เมื่อบริจาคแล้วก็จะมีน้ำแดงแล้วก็มีขนมให้ทานกันประมาณนั้นนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราเวลาเราไปบริจาคตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะให้เป็นยาเม็ดสีน้ำตาลเนาะอันนั้นเป็นธาตุเหล็กที่ให้ไปบำรุงร่างกายนะคะก็รับมาด้วยแล้วก็ทานด้วยนะคะนี่คนที่มีอาการแพ้ต่างๆเช่นแพ้อาหารทะเลแพ้ถั่วสามารถบริจาคได้ในกรณีที่ขณะนั้นเนี่ยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่ได้มีอาการแพ้ถ้าไม่มีอาการแพ้ก็บริจาคได้นะคะสตรีที่มีประจำเดือนสามารถบริจาคได้หากปริมาณประจำเดือนปกติและสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีอาการอ่อนเพลียหากเคยรับเลือดจากคนอื่นเพื่อการรักษามาแล้วเนี่ยนะคะ ต้องให้เกิน1ปีท่านถึงจะไปบริจาคได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านหรือคู่ครองท่านจะต้องไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศหรือเบี่ยงเบนทางเพศถึงจะบริจาคได้เพราะนั้นก็คือสถานที่จะรับบริจาคโลหิตเนี่ย หลักๆก็จะอยู่ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดนะคะแล้วก็จะมีสถานที่อื่นๆอีกนะคะท่านก็สามารถสอบถามได้จากสภากาชาดไทยนะคะก็ฝากเบอร์โทรนะคะ 022639600 นะคะก็ต้องเรียนว่าทางสภากาชาดเนี่ยจะยกเว้นหรืองดรับบริจาคในวันที่31ธันวาคมและวันที่1มกราคมของทุกปีซึ่งเลยมาละค่ะณตอนนี้ก็คือบริจาคกันได้เลยค่ะจนไปถึงสิ้นปีแต่ตอนนี้ความต้องการมีมากนะคะถ้าใครสามารถที่จะไปบริจาคได้ก็เรียนเชิญเลยค่ะไปช่วยเพื่อมนุษย์ด้วยกันนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสภากาชาดไทยและสนุก .com
ข้าวเปิ๊บต้นตำรับยายเครื่องหนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขาข้าวเปิ๊บเป็นชื่อเรียกของอาหารไม่มีความหมายอื่นใดข้าวเปิ๊บยายเครื่องมีกรรมวิธีการผลิตที่มีจุดเด่นที่แผ่นแป้งจะทำจากแป้งหมักซึ่งจะมีแลคโตบาซิลลัสที่ช่วยในระบบย่อยอาหารและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้ กระตุ้นการบีบตัวของทางเดินอาหารให้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติ อาหารจึงเคลื่อนผ่านลำไส้ใหญ่ได้ดีมากยิ่งขึ้น และยังช่วยสร้างวิตามิน B และวิตามิน K ให้กับร่างกาย มั่นใจในคุณภาพและความอร่อยได้อย่างสบายใจ ไปจังหวัดสุโขทัยห้ามพลาด แวะทานข้าวเปิ๊บต้นตำรับยายเครื่อง หนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขา ได้ที่หมู่บ้าน บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ทุกท่านสามารถหาร้านได้จาก Google Map หรือสอบถามได้ที่โทรศัพท์ 094 409 9428 094 409 9428 คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์
การบริจาคโลหิตนะเป็นข่าวดีนะได้ลดหย่อนค่ารักษาพยาบาลคนที่บริจาคโลหิตสามารถลดหย่อนค่ารักษาพยาบาลได้อย่างไรนะคะบอกว่านับว่าเป็นข่าวดีของคนไทยที่ชอบทำบุญทำทานแล้วก็ยังได้รับผลบุญทันตาเห็นในชาตินี้เลยเมื่อเราบริจาคกับสภากาชาดไทยยังได้สิทธิ์รับส่วนลดในการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลในสังกัดของสภากาชาดไทยนะคะ มาทราบพร้อมๆกันเลยค่ะผู้บริจาคโลหิต7ครั้งขึ้นไป และเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลสังกัดสภากาชาดไทยเช่นจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเสียค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยสามัญถ้าอยู่ห้องพิเศษผ่าตัดนะคะหรือคลอดบุตรก็จะเสียเพียงครึ่งหนึ่งของอัตราที่กำหนดนะคะผู้บริจาคโลหิต24ครั้งขึ้นไปเป็นผู้ป่วยในนะคะและเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลสังกัดสภากาชาดไทยอันได้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาได้รับยกเว้นเฉพาะค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยสามัญ ถ้าอยู่ห้องพิเศษผ่าตัดหรือผ่าตัดคลอดบุตรก็จะเสียเพียงร้อยละ50ของอัตราที่กำหนดผู้บริจาคโลหิตตั้งแต่18ปีขึ้นไปอาศัยอำนาจจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตามความในประเภทขอที่มีหนังสือรับรองจากสภากาชาดไทยว่าได้บริจาคโลหิตตั้งแต่18ครั้งขึ้นไป นะคะได้รับการช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ถ้าอยู่ห้องพิเศษก็จะได้รับความช่วยเหลือค่าห้องและค่าอาหารเพียงร้อยละ50ของอัตราที่กำหนดไว้ผู้บริจาคโลหิตตั้งแต่7ครั้งขึ้นไปเนี่ย อาศัยอำนาจตามกระทรวงสาธารณสุขนะคะตามความประเภทคอที่มีหนังสือรับรองจากสภากาชาดไทยว่าได้บริจาคโลหิตตั้งแต่7ครั้งขึ้นไป จะได้รับการช่วยเหลือเฉพาะค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษไม่เกินสิทธิ์นะคะอันพึงเบิกได้จากหน่วยงานต้นสังกัดส่วนที่เกินสิทธิ์นะคะให้เรียกเก็บเพียง50%สำหรับผู้ไม่มีสิทธิ์นะคะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือเพียง50%ของอัตราที่กำหนดไว้ สิทธิ์นี้จะใช้ได้เฉพาะผู้ที่ไม่มีสิทธิ์อย่างอื่นเช่นไม่มีสิทธิ์ทางด้านประกันสังคมหรือเป็นข้าราชการจะใช้ได้เฉพาะผู้ป่วยใน นะคะเมื่อได้เข้าห้องพักที่โรงพยาบาลแล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้นญาติจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้บริจาคโลหิตไปขอหนังสือรับรองจากที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยถนนอังรีดูนังเพื่อนำไปลดหย่อนค่ารักษาพยาบาลเป็นครั้งๆไปขอขอบคุณจากสนุก .com นะคะ จริงอยู่นะคะว่าผักผลไม้มีประโยชน์กับร่างกายทว่าสิ่งที่จะต้องรู้เพิ่มเติมไปอีกอย่างก็คือผักบางชนิดไม่ควรจะกินดิบๆในปริมาณที่มากเกินเนื่องจากอาจเกิดก่อโทษมากกว่าประโยชน์โดยเฉพาะผู้ป่วยบางโรคนะหรือเด็กหรือคนชราสตรีมีครรภ์ร่างกายเนี่ยอาจจะมีกลไก กำจัดสารพิษได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังเรื่องการกินผักดิบไว้ อย่างผัก9ชนิดดังต่อไปนี้นะคะหากกินดิบบ่อยๆจะเป็นการสะสมสารอันตรายต่อร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว ชนิดแรกเรามาดูกันเลยนะคะ กะหล่ำปลีค่ะโอ้กะหล่ำปลีนี่จะมากับส้มตำเนาะก็ต้องระวังนะกะหล่ำปลีมีวิตามินซีสูงกินแล้วมีประโยชน์แน่ๆแต่ต้องปรุงให้สุกก่อนรับประทานเนื่องจากหากกินกะหล่ำปลีดิบในปริมาณมากสารนะคะสารออกซาเลตนะคะในกะหล่ำปลีจะไปจับกับแคลเซียมที่กรวยไตจนกลายเป็นสารแคลเซียมออกซาเลตซึ่งหากมีสารตัวนี้ที่กรวยไตมากๆก็เสี่ยงต่อโรคนิ่วในไตได้ นิ่วในไตนะคะ อีกทั้งกะหล่ำปลีดิบยังมีน้ำตาลชนิดหนึ่งซึ่งคนที่มีปัญหาในด้านระบบการย่อยอาหารอาจย่อยน้ำตาลชนิดนี้ไม่ได้และอาจนำไปสู่อาการท้องอืดแน่นท้องแต่ถ้าหากนำกะหล่ำปีไปปรุงสุกน้ำตาลที่ว่านี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นโมเลกุลเป็นสารที่ย่อยได้ง่ายไร้ปัญหาเรื่องท้องอืดนะคะ นอกจากนี้แล้วกะหล่ำปีดิบยังมีสารกลอยโตเจนนะคะเป็นสารที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ ทำให้ร่างกายดึงไอโอดีนจากเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติอาจจะก่อให้เกิดโรคคอหอยพอกได้ดังนั้นผู้ป่วยนะคะไฮโปไทรอยด์จึงไม่ควรกินกะหล่ำปีดิบแต่ไอ้เจ้าสารกอยโตเจนเนี่ยจะสลายได้อย่างรวดเร็วเมื่อโดนความร้อนเพราะฉะนั้นก็จึงควรบริโภคกะหล่ำปีแบบสุกๆน่าจะดีกว่า ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำเป็นพืชชนิดหัวที่คนป่วยนะคะไฮโปไทรอยด์มักจะต้องระวังหากจะกินดิบเพราะว่าดอกกะหล่ำก็จะมีกอยโตเจนเช่นกัน ชนิดต่อไปบรอกโคลี บรอกโคลีจะเป็นตระกูลเดียวกันกับกะหล่ำปีและดอกกะหล่ำเลยนะคะบรอกโคลีมีน้ำตาลที่ควรต้องถูกย่อยด้วยความร้อนก่อนจึงจะไม่ก่อให้เกิดอาการท้องอืดและในบรอกโคลีนี้ยังมีฮอร์โมนบางชนิดที่เป็นตัวกระตุ้นความเสี่ยงของโรคไทรอยด์แต่เจ้าฮอร์โมนที่ว่าจะถูกย่อยสลายไปเมื่อโดนความร้อนดังนั้นบรอกโคลีจึงจัดเป็นผักนะคะอีกชนิดหนึ่งที่กินดิบๆมากเนี่ยก็จะก่อให้เกิดโทษได้ เราต่อด้วยถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเป็นพืชที่ปนเปื้อนยาฆ่าแมลงสูงดังนั้นหากกินถั่วฝักยาวดิบๆที่มีการปนเปื้อนสารพิษเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียได้ดังนั้น ถ้าหากชอบกินแบบดิบๆควรล้างให้สะอาดก่อน โดยหักเป็นท่อนท่อนนะเป็นท่อนๆแล้วแช่น้ำนานๆก็ไม่ก็เลือกกินแบบสุกจะปลอดภัยกว่านะคะ ต่อด้วยถั่วงอกถั่วงอกเป็นผักกินสดฮอตฮิตอันดับต้นๆเลย ถั่วงอกมักจะมีการปนเปื้อนของแบคทีเรียนะคะแล้วก็ยังมีสารโซเดียมซัลไฟต์ซึ่งเป็นสารฟอกขาวที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมักจะนำมาฟอกสีให้ถั่วงอกมีสีขาวน่ารับประทานแล้วก็ยังเป็นสารที่รักษาความสดของถั่วงอกให้เก็บขายได้นานๆเนาะเพราะฉะนั้นผู้ที่บริโภคเนี่ยจะมีอาการแพ้สารนี้ หรือกินถั่วงอกดิบในปริมาณมากทางศูนย์ข้อมูลพิษวิทยากระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกว่าอาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้หายใจขัดความดันโลหิตต่ำปวดท้องนะคะแต่ถ้าเกิดนำถั่วงอกนั้นไปปรุงสุกก็จะช่วยทำลายเชื้อแบคทีเรียและสารฟอกขาวได้ก็จะไม่เกิดอันตรายนะคะชนิดต่อมาคือหน่อไม้ศูนย์ข้อมูลด้านอาหารกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่าในหน่อไม้สดมีนะคะไซยาโนเจนนิกไกลโคไซด์ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นไซยาไนด์อันมีพิษต่อร่างกายและถ้าหากร่างกายได้รับสารตัวนี้เข้าไปปริมาณมากเนี่ย ไซยาโนเจนนิกไกลโคไซด์นะคะจะเข้าไปจับกับฮีโมโกลบินทำให้เกิดอาการขาดออกซิเจนทุรนทุรายนะหมดสติและก็อาจเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขเขาจึงแนะนำให้ต้มหน่อไม้สัก10นาทีหรือนำหน่อไม้เนี่ยไปดองนะคะเพราะว่าการดองมันต้องผ่านการต้มนั่นก่อนรับประทานเพราะวิธีการปรุงสุกด้วยความร้อนจะช่วยสลายตัวสารนะคะไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์นะได้ชนิดต่อไปก็คือมันสำปะหลังมันสำปะหลังก็จะมีไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์เหมือนกันสารตัวนี้เนี่ยนะตามมาหลอกหลอนในมันสำปะหลังด้วยนะซึ่งทางสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเนี่ยเขาบอกว่าหากรับประทานมันสำปะหลังดิบในส่วนหัว รากใบ อาจมีพิษทำให้ถึงตายได้ โดยมีพิษขัดขวางการทำงานของระบบหัวใจ และทางเดินโลหิตทำให้ออกซิเจนเข้าสู่สมองน้อยลง หรือเบาๆเนี่ยอาจเกิดอาการเวียนศีรษะ ปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน หรืออุจจาระร่วงนะคะ มาดูต่อเนาะ ผักโขมค่ะ ผักโขมนะเป็นผักใบเขียวขจี อย่างผักโขมดิบเนี่ยก็จะมีกรดออกซาลิก ซึ่งเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียมไปใช้ เพราะฉะนั้นดังนั้นคนที่ขาดธาตุเหล็กหรือแคลเซียม ก็จึงไม่ควรกินผักโขมแบบดิบๆทว่าไอ้เจ้ากรดออกซาลิกตัวเนี้ยจะหมดฤทธิ์ทันทีเมื่อเจอความร้อนเหมือนกัน ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเราปรุงผักโขมให้สุกก่อนนำมารับประทานนั่นเองนะคะ ก็จะ ปลอดภัย แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่มีภาวะดังกล่าว ก็สามารถที่จะทานผักโขมดิบๆได้นะคะ สำหรับวันนี้รายการสีสรรค์โลกสวยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ข้าวเปิ๊บต้นตำรับยายเครื่องหนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขาข้าวเปิ๊บเป็นชื่อเรียกของอาหารไม่มีความหมายอื่นใดข้าวเปิ๊บยายเครื่องมีกรรมวิธีการผลิตที่มีจุดเด่นที่แผ่นแป้งจะทำจากแป้งหมักซึ่งจะมีแลคโตบาซิลลัสที่ช่วยในระบบย่อยอาหารและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้กระตุ้นการบีบตัวของทางเดินอาหารให้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติอาหารจึงเคลื่อนผ่านลำไส้ใหญ่ได้ดีมากยิ่งขึ้นและยังช่วยสร้างวิตามิน B และวิตามิน K ให้กับร่างกายมั่นใจในคุณภาพและความอร่อยได้อย่างสบายใจไปจังหวัดสุโขทัยห้ามพลาดแวะทานข้าวเปิ๊บต้นตำรับยายเครื่องหนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขาได้ที่หมู่บ้านบ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยทุกท่านสามารถหาร้านได้จาก Google Map หรือสอบถามได้ที่โทรศัพท์ 094 409 9428 094 409 9428 แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298